ดีครับ อยู่กับเกมน้ำท่วม ก็จะเปิดตัวมาแบบนี้นะ เออ นั่นแหละ โอ้โห เปิดตัวมาก็ได้เริ่มเกมเลยอะ ไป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  ขึ้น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  โอ้โห ทุกคนดูเพื่อนดิ เพื่อนเขาเหมือนเขารีบมากเลยนะ นี่เราต้องไปตามเพื่อนนะ เพราะถ้าเราไม่ไปเดี๋ยวเราตายนะทุกคน ไปไปไปเพื่อนเพื่อนเพื่อน ไปไปไป ปกติผมเล่นด่านลาวานะ แต่ว่าวันนี้ผมมาเล่นด่านน้ำท่วม เขาบอกว่าแบบชื่ออะไรนะ เพื่อนถามมาเต็มเลย แบบชื่ออะไร ผมจำไม่ได้นะ ว่าก็พิมพ์ไปก็ได้นะว่าน้ำท่วม มันก็ขึ้นให้เองนะ พิมพ์ไปเลยนะทุกคนว่าน้ำท่วม น้ำท่วมในการอะไรวะ น้ำท่วม แบบน้ำท่วมนะ เป็นแบบน้ำท่วมด้วยทุกคน อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าผมจะรอดไหม อันนี้ก็ไม่ค่อยอยากลงนานนะ ก็จะ โอ้ คลิปนี้ก็น่าจะไม่ถึงนะ น่าจะไม่ค่อยถึงแบบชั่วโมงเลยนะ น่าจะไม่ค่อยถึงนะ ทุกคนว่าไหม นั่นแหละทุกคน ผมไม่ค่อยลงคลิปยาวหรอก เออ ผมไม่ค่อยอยากลงคลิปยาวให้ทุกคนดูเว้ย เพราะว่ามันแบบเป็นยังไงอะ แบบ คือแบบผมกลัวพวกคนเบื่อกันอะ เออ นั่นแหละ ผมกลัวทุกคนเบื่อกันอะ แบบเดียวผมกลัวทุกคนเบื่อกันอะทุกคน ดู ไอ้นี่คืออะไร อ๋อ ที่กดท่าทางเนี่ยทุกคน ท่าทางนี่แบบนี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ โอ้โห เริ่มมาอีกแล้วนะ นี่นะ เราก็ต้องขึ้นไปข้างบนนี่นะ มาดูกันนะครับ โอ้โห คนเยอะมากนะครับ ไม่เหมือนกัน ไม่รู้นะว่าจะมีคนอัดคลิปเหมือนผมไหมนะ เพราะว่าผมอาจจะอัดคลิปคนเดียวก็ได้นะ ใช่ไหม มันอาจจะมีคนอัดด้วยนะ เออ ใช่ไหม อ้าย ภาพตกแหละ ทุกคนตอนนี้ก็ต้องจากลาไปกันก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ แล้วกดติดตามให้ช่องของผมด้วย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย